จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดต้มยำรวมมิตรนะคะ นี่ค่ะหน้าตาน่ากินค่ะ ไปเบิ่งกันเลยนะจ้า จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดต้มยำรวมนะจ๊ะ นี่จ้ะก็มี พริก ขี้หนูทุบนะจ๊ะแล้วก็เห็ด ค่ะเห็ดฟางจ้ะแล้วก็กุ้ง แล้วก็ปลาหมึกแล้วก็ไก่นะคะมะเขือเทศ อันนี้เครื่องเทศกับซิเมียน ใบมะกรูดหอมกระเทียมนะจ๊ะ ข่าตะไคร้นะคะ นี่เครื่องปรุงนะจ๊ะก็จะมี น้ำมะนาว รสดีนะจ๊ะ แล้วก็เกลือ แล้วก็คะน้อนะจ๊ะ แล้วก็ นี่จ้ะ หอมฝรั่งคือผักแขวเลื่อยนะจ๊ะเอาไว้ถ้า ตบท้ายเนาะจ๊ะยามมันสุกเรียบร้อยอะค่ะ โอเคจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะจ๊ะไปข้างน้ำก่อนจ้ะ นี่เนาะจ้ะก็ข้างหม้อแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราสิ เอาผักมาใส่ก่อนนะจ๊ะ เอาเครื่องเทศใส่ก่อนนะจ๊ะ นี่กระเทียมจ้ะ แล้วก็หอมแดง แล้วก็เอาเห็ดใส่นะจ๊ะเอาเห็ดใส่ต้มเลยจ้ะ เห็ดต้มให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราสิต้มเห็ดให้สุกก่อนนะคะปิดฝาไว้ ค่ะนี่ก็เห็ดก็สุกแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราสิเอา ไก่กับ ไอ้นั่นมาใส่นะคะ นี่จ้ะเอาพริกใส่ก่อน แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ แล้วก็เอาไก่ใส่ลงไปก่อนเนาะค่ะ ให้ไก่สุกก่อนค่ะ ค่ะแล้วก็ถิ่มไว้พักนึงนะคะ ถิ่มไว้สักแป๊บนึงไก่ สุกเร็วอยู่จ้ะ ค่ะไก่ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอากุ้งกับปลาหมึกใส่นะจ๊ะ ลืมใส่คะนอเดี๋ยวใส่คะนอก่อนนะคะ ค่ะแล้วเราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ ปิดแก๊สแล้วก็ ปรุงเครื่องนะจ๊ะบัดนี้ ใส่รสดี อันนี้ก็เกลือนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ จ้ะแล้วก็ซิมเบิ่งนะคะ แซ่บแล้วนะคะ เสร็จแล้วใส่ผักโรยลงไปเลยจ้ะ ค่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ เสิร์ฟกินได้เลยจ้ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันอีกในวิดีโอหน้านะจ๊ะถ้าเบิ่งว่าสิเฮ็ดอีหยังนะคะ มื้อนี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย